ไม่ใช่เป็นครูที่ว่า สอนเอกชนอะไรแบบนั้นไม่ใช่ใช่ไหม
หันหน้ามาทางนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออหันหน้าหาองค์ปู่
พี่
เอา FC ก็อยากรู้ข่าวด้วยไง FC ก็
ผู้สื่อข่าวเลย ถามเลย มาเป็นยูทูบเบอร์อย่าอายนะ
เออ FC อยากรู้ข่าว
เมื่อกี้อุตส่าห์ไปเผยๆหน่อยนึงแล้ว
ค่ะมีทุกคนค่ะ ตอนแรกว่ายังไม่อยากพูดตอนนี้
ฮะ
<laughs> คือไม่อยากร้องไห้ ไม่อยากแบบ
เอา
อย่าร้องเลย อย่าร้องสิ อย่าร้องสิ
อ่ะ
เอา
จะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ยัง
ช่องไหนมาสัมภาษณ์
ก็น้องเขามาคุยด้วยเขาอยาก
อ๋อ
ในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่
ให้
โอ้
ผูกแขนอะไรถ้าได้ไป น้องเขา
อืม
คาดว่านะ
อ่า
อืม
จะได้ถูกเรียกไม่เกินวันที่8นี้ประกาศผลวันที่ 8นี้
เขาจะประกาศวันที่8
หมายถึงประกาศก่อนวัน
เรียงคะแนน
ประกาศ
ที่8พฤษภาแต่ว่า
8 พฤษภา
เรียกบรรจุเนี่ย ถ้ารอบแรกก็คงจะได้ไปช่วงเดือนหน้านี่แหละ แต่หนูน่ะอยากได้รอบสอง
อืม
ยังไม่อยากไป
คือยังไงมันก็เลี่ยงหมด
ยืดเวลาอีกนิดนึง
เพราะว่าข้อสอบมันยากแล้วคนติดน้อยแล้วหนูเป็นหนึ่งในนั้น
อืม
นะคะ
เอาถามหน่อยอันดับที่เท่าไหร่ครับ
ลำดับที่18แต่ว่าร้อเรียงคะแนนก่อนที่หนูสัมภาษณ์เมื่อกี้เนี่ย
โอ อืม
ค่ะ ก็เลยในใจคืออยากได้แบบรอบสองอะไรอย่างเงี้ยให้มีเวลาเตรียมตัวหรือว่า
ทำใจ
อื
ทำใจจริงๆ
เฮ้ย
ม
นะเพราะอะไรเหมือนหนูสร้างบ้านใช่ไหมคือแบบ สร้างบ้านแล้วเหมือนกับ
อืม
เราไม่อยู่อะไรเงี้ย
ครับ FC <laughs> โอเคก็ดีใจกับน้องเขานะ FC นะได้รับราชการ
คือในความรู้สึกของเราเนี่ย เราคิดไปแล้วว่า ก่อนน้องจะไปเนี่ย เราจะทำพิธีบายศรีให้
อืม
คือในใจผมคิดไว้ก่อนแล้ว พอดีน้องเขาพูดเมื่อกี้นี่บอกว่าอยากให้ พี่ผูกแขนให้อะไรประมาณนี้แต่จริง ๆ แล้วคือเราคิดไว้ก่อนแล้ว
อืม
ว่าบุคคลที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย คือ ครอบครัว ครอบครัวใหญ่ ๆ ตื้นตันเหมือนกันนะพูดแล้วก็
อย่าเป็น
คือใครจะไปสักคนนึงเนี่ยเหมือนเราขาดสมาชิกไป
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเหมือนกับเราไปแล้วเราจะหายอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือถ้า
แต่ไปดีนะนี่
มีวันหยุดยาววันหยุดหรือแม้กระทั่งปิดเทอมเงี้ยได้เจอนุกกับพี่อดิศรแน่นอน เรามาหาพี่ๆเพราะว่าที่นี่คือครอบครัวของเราเรายังคิดถึงลุงคิดถึงป้าหรือแม้กระทั่งการต่อสู้คดี มันก็ยังคงแบบเหมือนเดิมสำหรับความรู้สึกของนุกอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกคือไม่อยากให้ทุกคนแบบถามหรือทำคลิปเพราะมันแบบ <laughs> มันเร็วสำหรับหนูในช่วงแค่เดือนเดียวก็คือเดือนเมษาเนาะเดือนนี้หนูสอบวันที่1วันที่2เมษาซึ่ง ก่อนไปสอบเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวไม่ถึงสัปดาห์แล้วก็แบบแทบจะไม่มีเวลาแบบอ่านหนังสือเลยมากแต่ว่าหนูก็แบบ ดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆแต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วเพราะว่าส่วนตัวคืออยากได้รอบของสปทเพราะว่า จะได้ลงสกลนครได้มันมีสิ่งที่เรา plan ไว้แล้วว่าถ้าเกิดเราได้ที่สกลนครเนี่ยคือ มันไปมาง่ายแต่นี่คือเป็นรอบของกทมซึ่งครอบครัวก็คือเหมือนกับอยากให้เอาเลยเอาไว้ก่อนแล้วถ้าเรามีโอกาสเราก็ค่อยสอบสปทอีกก็ได้ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าปีหน้าหรือปีถัดไปเราจะสอบได้หรือเปล่าถูกไหมคะอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
ครอบครัวก็เลยเหมือนกับว่าอยากให้เอาไว้ก่อน ส่วนมีเปิดสอบหรือว่า จะเข้ามาใกล้ๆบ้านเราในอนาคตวันข้างหน้าปี2ปีหรือ4ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากัน ก็แบบเบื้องต้นที่แบบมีคุยกับครอบครัวแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นเวลาแค่เดือนเดียวนะคือเมษาแล้วหนูก็แบบไม่ได้บอกพี่อะไรเนาะจะมีแค่เหมือนกับพี่อนุวัฒน์แม่ออฟหรือว่าคุณย่าชีหรือว่าพี่ไม่กี่คนที่รู้ว่าหนูจะไปสอบ ความจริงก็ไม่คิดว่าจะติดหรอกแต่มันก็มีเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อพี่ๆก็คือก่อนวันเดินทางเนาะก็คือ ถือใบสี ใบสีหนึ่งอันแล้วก็มาลัยหนึ่งพวงก็บนองค์ปู่ปาริจิตไว้เลยก็คือถ้าเกิดติดนะคะก็คงจะมหัศจรรย์สำหรับหนูเพราะว่าเรามีเวลาเตรียมตัวน้อยมาก ก็คือบนเอาไว้แบบ ลำ3วัน3 สีอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะได้แก้บนให้กับองค์ปู่ซึ่ง คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้คือ เพราะว่าการที่หนูเข้าห้องสอบคือวันแรกนี่คือมันหนักหน่วงมากก็คือมีแอบคิดในใจว่าโอ้จะได้ไหมวันแรกนะคะสอบวันแรกวันที่2สอบวิชาแรกนี่คือ ทำไป30ข้อแรกนี่คือใจถอดเพราะว่าทำไม่ได้ก็เลยนึกถึงแบบพระสยามเทวทิราชนึกถึงพระแก้วมรกตนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กทมและที่สำคัญก็คือนึกถึงองค์ปู่ที่ขอให้เพื่อนอะไปกับหนูก็คือขอให้เปิดให้สติปัญญาตัวเองอะคิดได้วิเคราะห์ข้อสอบได้ แล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนกับวันนั้นปวดท้องรอบเดือนด้วยคือหน่วงท้องมากไม่เข้าห้องสอบ หลังจากที่ถอดใจแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วคราวนี้ก็คือมันกับ ไม่รู้ว่าอะไรโดนจิตโดนใจก็คือสิ่งที่หนูติวมาหนังสือเป็นร้อยๆเล่มที่อ่านมาหรือว่าคอร์สอย่างเงี้ยก็คือมันมาในหัวเลยอย่างเงี้ยค่ะ กับสิ่งที่เขาถามมาแล้วจากที่เราตอบไม่ได้ซึ่งมันไม่ค่อยมีความรู้ความจำหรอกค่ะมันจะแบบเป็นเชิงวิเคราะห์เหมือนกับ3ข้อ3บรรทัดถึง5บรรทัดให้เราวิเคราะห์สถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆแม้กระทั่งในห้องเรียนหรือว่าเหตุการณ์ทั่วไป นโยบายที่กทมอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มาหมดแต่ว่าคือ เหมือนกับสมองเรามันเปิดนะพี่เหน่งคือไม่รู้ว่ามาจากไหนก็เลยทำให้ เดินออกมาก็คือลงจากห้องสอบคือจำอะไรไม่ได้ว่าตัวเองสอบอะไรกาอะไรลงไป วันที่ ขอพรหลวงปู่ก่อนไปนี่คือบอกว่าขอให้หนูกาแม่นๆ <laughs> แล้วธูปมันตกใส่นิ้วชี้ด้านขวาของนุก ก็เลยเหมือนกับ องค์ปู่ไปกับหนูแน่ แล้วก่อนวันที่สอบเสร็จปุ๊บเดินทางกลับมา วันที่เดินทางกลับมาตอนเช้าก็เลยเล่าความฝันที่ดิสอนฝันช่วงตี 5ก็คือฝันเห็นมีผู้ชายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่แต่งชุดสีขาวแล้วก็มีอะไรนะด้านบนหัว
เทวดา
ใช่ใช่เหมือนชฎาด้านบนอะก็คือมาถามหนูว่าอยากมาอยู่ที่นี่ไหมหนูก็เลยบอกว่า เออ แล้วแต่บุญวาสนาจะนำพา แล้วเพื่อนเลยถามว่า คือหนูคิดเสมอใช่ไหมว่าหนูอะ อยากเห็นพระแก้วมรกตอยากเจอไหมเดี๋ยวท่านอะจะพาลงไปดูที่ใต้เมืองกรุงเทพ หนูก็เลยว่าหนูอยากเห็นนะคะเพื่อนก็เลยพาลงไปใต้เมืองที่อยู่ใต้กรุงเทพเนี่ยก็เลยตามเพื่อนไปแล้วก็แบบมีผู้หญิงสวยนั่งอยู่ข้างล่าง ใต้พื้นดินตรงนั้นนะคะ สวยมากแบบว่าผมยาวที่เฝ้าพระแก้วมรกตอยู่ แล้วหนูก็เลยเห็นพระแก้วมรกตจริงๆว่าเป็นยังไงแบบสีเขียวมรกตยังไงเนี่ยค่ะก็เลย เราพูดไปแล้วว่า เราอยากไปดูเราอยากได้หนูก็เลยบอกพี่ที่สอนว่าเพื่อนหนูคิดว่าหนูฝันแบบนี้น่ะหนูคงจะสอบได้แล้วล่ะคือมีคิดตั้งแต่วันที่เดินทางมาแล้วก่อนวันประกาศผลสอบก็คือ <laughs> ก็องค์ปู่ปาริจิตไปเข้าฝันอีกก็คือเพื่อนอยากฟังเสียงเพลงเพื่อนบอกว่า อันนี้ก็ฝากถึงนะคะยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นี่เชื่อไม่เชื่อก็ตามแต่ก็คือ องค์ปู่ปาริจิตเนี่ยเพื่อนอยากให้มีการรำทุกวันอยากฟังเสียงเพลงทุกวัน ใครก็ได้เป็นคนเปิดหรือวันนั้นไม่มีรำก็คือเพื่อนอยาก ฟังเพลงที่ไพเราะให้เปิดให้องค์ปู่ฟังทุกวัน ประมาณนี้ค่ะที่มาเข้าฝันหนูก็เลยแบบโอ้ปู่มาเข้าฝันแบบนี้คือต้องแบบมีเรื่องดีแน่ก่อนวันประกาศผลแล้วเพื่อน ก็วันที่ไปซื้อของมา นั่นแหละในงานนั่นแหละ เพื่อนก็เลยทักมาบอกก็เลยเหมือนกับ
ครับ
น้ำตาไหล
อ๋อวันนั้นเราก็แซวพี่ก็แซวว่าคุณครูใช่ไหมวันนั้น
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ครับขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็
ยินดีด้วย
พวกเราเนาะถ้ามีโอกาสวันที่น้องได้เรียกบรรจุ เราก็จะทำ หน้าที่ พี่ๆให้ดีที่สุด
เดี๋ยวก็บอกว่ามีโอกาส
ผูกแขนเอิ้นขวัญ
ต้องทำใช่เพราะว่ายังไงก็น่าจะได้แล้วล่ะเพราะว่าที่18เนี่ยมันคงไม่ได้รอนานหรอก เนาะ เรามีความเชื่อมั่นแล้วก็ ต้องอวยพรให้น้องนุกกี้ เนาะ คือไปตั้งใจเป็น แม่พิมพ์ที่ดีอ่ะเพราะว่าไม่รู้สิเรามองคนที่จะเป็นครูในสูงเสมอ คนที่ได้เป็นแม่พิมพ์ ของเด็กๆไม่รู้จะพูดอะไร
โอเคก็ขอ
พูดไม่ได้
ก็ยินดีด้วย
ให้น้องไป นะครับ
ใช่ น้องนุกกี้ก็เหมาะกับเป็นครูนะ
ไปในสิ่งที่ตัวเองรักและสมหวัง
ใช่
นะครับก้าวหน้าการงานเกี่ยวกับข้าราชการนะครับ
เป็นเมียครูดีไหมคะ
ดีสุดเลยครับ
จริงๆค่ะ
ดีสุดฟันธงเลยครับดีสุดเลยครับ
ลุงจีบอกแล้วจะรู้ว่าละเอียดมาก
ดี ดีเลยครับโอเคครับคลิปนี้อย่าลืมครับผลิตภัณฑ์ TP
ยินดีกับน้องนุ กกี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Coffee TP โกโก้ TP ครีมกันแดดดีดีครับสวัสดีครับ
ก็ยินดีกับน้องนุกกี้นะฮะแล้วก็อลิสอนแฟมิลี่ด้วยนะครับผม นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีในชีวิตนะฮะที่สำคัญคือองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะได้ นะฮะเป็นเขาเรียกว่าศูนย์รวมใจนะของ FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลกนะที่ดลบันดาลนะประทานพร
ลงหนึ่งสอง
นะให้สำเร็จผลนะ
YouTube นะครับ YouTube พร้อมกันที่กองทรายเลยนะครับ YouTube นะครับ พร้อมกันที่กองทรายเลยนะครับ ตอนนี้ลุงรออยู่ครับ
ที่พ่อปู่เพิ่นบันดาลให้ได้อ้าย
ครับ
ทุกช่องนะครับทุกช่อง
พ่อปู่เพิ่นบันดาลให้น้องนุกขอพรปุ๊บก็
อืม
ถึงจะวิ่งวุ่นหน่อย
พระเยซูเจ้านะ
แต่ว่าก็
มาเลยสองแรกเลยนำทีมเลย
สำเร็จ ถือเป็น เราเป็นลูกหลานองค์ปู่เนาะขอพรแล้วสำเร็จนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
พระเยปากแปร
ครับ
ครับนะ
ครับผม
FC ทางบ้านนะครับที่
ครับขอบคุณครับ
ขนดึกเลิกดึกนะครับ
ขอพรนะครับในหลายที่แล้วถ้ายังบ่สำเร็จลองมาขอพรองค์ปู่ดูนะครับนะ
อืม
องค์ปู่เราเพิ่นศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ แล้วก็เพิ่นมัก การแก้บนด้วยการรำนะครับ FC ถ้าท่านขอพรแล้วก็อย่าลืมแก้บนนะครับเนาะจะได้
ครับ
สำเร็จยิ่งขึ้นไปครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับนี่ก็ขอบคุณครับ
ครับ
ยินดีด้วยนะฮะ
ครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเราไปซอยกันเฮ็ดเวียกเนาะ
นะครับ ขอบคุณ FC ด้วยนะที่เข้ามารับชมเสือพาไปนะครับ นะได้เวลาไปขนทรายแล้วนะครับผมวันนี้เราจะร่วมมือร่วมใจทุกช่องนะฮะ ขนทรายร่วมกันนะครับผม